มือเปล่าก็กินเหรอ มานั่งจ้องเป็นนานสองนาน ทำน่ารัก ทำน่ารักทำตาหวานอีก ทำไม อยากจะกินอะไรทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย ฮะ วันนี้ทำงานยังรับพัสดุให้แม่ยังไปดูดิมีของมาส่งหรือเปล่าไปรับของดิ ไปดูดิมีของมาส่งหรือเปล่าไปดูดิมีของมาส่งไหม มีของอะไรมาส่งไหมดูหน้าประตูดิ ไม่ใช่ไปหาป้าทำไม ไปดูพัสดุดิว่ามีพัสดุมาส่งไหม ไปดูหน้าประตูสิ เร็วประตูมีของมาส่งไหมนั่นน่ะนั่นน่ะเขาเรียก ไม่มีเหรอ มานี่เลยมานี่เลย มีโวยวายมีโวยวาย โอ้โห อ้าว เดี๋ยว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  เดี๋ยวสิมันหลดมือเดี๋ยวมันร้อนอยู่ให้มันเดี๋ยวก่อนมันร้อนอยู่แม่เอาผึ่งลมแม่ผึ่งลมอยู่คอย ก่อนมันร้อน เดี๋ยว ถอยลงไปถอยลงไป มันร้อนอยู่ห่วย เนี่ยมันนึ่งมาอุ่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยก่อนถอยก่อนถอยลงไปก่อน อ้าว เอ้ย